สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านหลากสไตล์นะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่บริเวณทางขึ้น สะพานขึงคู่ขนานพระรามเก้านะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านจุดลงทะเบียน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วนะครับกำลังจะเดินขึ้นสะพานนะครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปข้างบนสะพานนะครับ บรรยากาศข้างล่างนะครับมองมาจากบนสะพานนะครับ บรรยากาศสะพาน ขึงเปิดใหม่นะครับคู่ขนานสะพานพระรามเก้านะครับ ด้านบนก็มีบริการรถสุขาเคลื่อนที่นะครับ นะครับที่มองเห็นตรงกลางสะพานนะครับ เป็นบรรยากาศมุมสูงของกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นสะพานพระรามเก้านะครับ ครับเกือบถึงกลางสะพานแล้วนะครับ เป็นเสาสะพานขึงนะครับ ถือว่าเป็นสะพานขึงคู่ขนานพระรามเก้าที่สวยงามนะครับ บนเสาสะพานครับยังมีพญานาคด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณกลางสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางสะพานเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะไปสุขสวัสดิ์สมุทรสาครนะครับ ด้านนี้จะไปถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็สมุทรสาครนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ด้านนี้ก็จะไป บางนานะครับ เข้ากรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดไฟแสงสีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูสีสันบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะครับ สวยงามมากนะครับสะพาน ขึงคู่ขนานพระรามเก้านะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ มีโอกาสขึ้นมาชมความงามนะครับของสะพานขึงคู่ขนานนะครับพระรามเก้านะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดใช้งานจริงนะครับ ซึ่งก็สำหรับผู้ญี่ปุ่นก็เคยขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสะพานที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับเหลี่ยมไหนก็สวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะไปสุขสวัสดิ์สมุทรสาครนะครับ ด้านนี้ก็จะไปกรุงเทพมหานครนะครับ เสาขึงลวดสลิงนะครับกันคนข้ามนะครับก็สวยงามนะครับ ครับสำหรับ สะพานขึงคู่ขนานพระรามเก้านะครับก็ถือว่าเป็นสะพานที่สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่มีโอกาสขึ้นมา ชมนะครับสะพานขึงคู่ ขนานพระรามเก้านะครับที่สวยงามนะครับก่อนที่จะเปิดใช้งานนะครับ คนก็เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ